สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องพรประเสริฐ Channel อีกครั้งอีกรอบแล้วนะครับนะฮะสำหรับผมวันนี้ฮะวิเศษครับนะฮะจะนำพาทุกท่านมาพบกับตัว Forza นะครับ350 ในค่าย Honda นะครับเป็นตัวรถสกูตเตอร์นะครับเป็นรถ automatic นะครับซึ่งถือว่าสีที่เรานำมาให้ชมกันวันนี้คือเป็นสีขาวนะครับนะฮะ ตัดด้วยน้ำเงินนิดๆนะครับนะฮะปกติที่เราลงไปก่อนหน้านี้เป็นสีดำนะครับวันนี้ครับนะฮะตัว350นะครับคือกลไกการทำงานต่างๆนะครับถือว่าก็พิเศษความสวยงามนะครับรูปทรงนะครับตอนนี้มาถึงพรประเสริฐเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวสีขาวนะครับถ้าใครสนใจยังไงก็อย่าลืมครับช่วยกันทักมาได้ครับใต้คลิปนี้เลยครับนะฮะเดี๋ยวทางแอดมินเราจะมีการตอบไปครับหรือว่าจะทักมาทางไลน์ของพรประเสริฐเองนะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook เองก็ได้นะครับมาดูจุดเด่นๆสักนิดนึงเนาะว่ามันมีจุดไหนบ้างนะครับนะฮะนั่นก็คือระบบชิวหน้าหรือว่าบังลมหน้าครับนี่ตัวที่ครอบตัวชิวนะครับจะเป็นกาด สีดำนี้ดูแล้วเป็นเข้มแล้วดูแล้วเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวชิวนี้ชิวบังหน้าหรือว่าบังลมหน้าก็สามารถสไลด์ขึ้นลงได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับนี่ถือว่าเป็นข้อดีนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟนะครับไฟเลี้ยวนะครับนี่เลยอยู่ด้านข้างสวยงามนะครับระบบไฟครับ LED อยู่แล้วนะครับนะถือว่าความสว่างชัดความชัดเจนแจ่มนะครับต่างๆก็จะอยู่ในระบบไฟของ LED นะครับนะฮะถือว่าเป็นไฟที่สวยงามนะครับส่องสว่างได้กว้างไกลนะครับระบบเบรกครับนะฮะมาที่ระบบเบรกนะครับเบรกเป็นระบบเบรก ABS นะครับระบบเบรก ABS ก็ไปช่วยในการป้องกันการล้อล็อกนั่นเองครับก็คือการขับขี่เวลาเราใช้เบรกก็จะเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนะฮะแล้วในส่วนของตัว แฟริงนะครับด้านข้างนะครับนะฮะมีตัวช่องรีดลมต่างๆนะครับโอ้นะฮะมาใหม่สวยงามนะครับระบบเครื่องยนต์นะครับ ESP ครับของ Honda นะครับ ESP บวกด้วยนะฮะไม่ใช่ว่า ESP ธรรมดานะครับ ของ Honda นะครับจะเรียกว่าเครื่องยนต์ ESP บวกครับนะซึ่งอาจจะมีกลไกของตัวเครื่องยนต์นั้นเพิ่มเติมเข้ามาก็จะช่วยให้พละกำลังของตัวเครื่องยนต์นั้น ดีขึ้นมาอย่างแน่นอนเพราะว่ามันมีบวกขึ้นมานะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องเครื่องยนต์กลไกนะครับแต่จะให้รีวิวดู ความสวยงามดูรูปลักษณะของตัวรถนะเป็นหลักนะครับนะฮะแล้วมาในส่วนของตัวระบบกุญแจก็ยังเป็นกุญแจ smart key นะครับมันอยู่ที่ไหนฮะเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ นะครับ smart key นะครับเป็นกุญแจที่ นี่นะครับ smart key นี้เลยนะครับ ก็เป็นกุญแจไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเรียกรถ หรือว่าจะเป็นสัญญาณป้องกันการขโมยนะครับ เวลาคนมานั่งแล้วมันเกิดส่งเสียงดังก็โอเคครับ จะช่วยเตือนให้กับผู้ที่มาเล่นรถของเราได้นะครับ นี่คือตัว smart key นะครับ แล้วในการสั่งการนะฮะกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะเปิดเบาะนะครับ นี่เปิดเบาะก็กดนี้เลย ถ้าจะเปิดตัวฝาถังที่เราจะเติมน้ำมันนะก็กดตัวนี้ครับ ฝาถังจะอยู่ตรงนี้นะฮะมันก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นระบบโอ้นะครับผสมผสานครับ มีแบบเข็มด้วย แล้วก็เป็นระบบดิจิตอลด้วยนะครับนะก็สามารถให้ดูแล้วมีลักษณะความสวยงามนะครับ ระบบควบคุม control ต่างๆ ก็จะอยู่ในสวิตช์แฮนด์ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายและด้านขวานะครับสามารถปรับ ต่างๆได้ในแฮนด์นั้นนะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้ฮะเพียงแค่เรากดเข้าไปเบาๆนะครับ ก็จะมีที่ ต่ออุปกรณ์ในการชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ต่างๆ ได้นะครับ นี่คืออาจจะอยู่ตรงนี้ฮะมีฝาปิดนะด้านในนะครับ อาจจะดูอาจจะเล็กๆนิดนึงครับ แต่ว่าอันนี้คือรองรับอุปกรณ์เทคโนโลยีในอนาคตนะครับ และกล่องเก็บของใต้เบาะเนาะมาดูความยิ่งใหญ่ของมันนิดนึงครับ ใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่เลยนะครับ เบาะนี่คือเปิดขึ้นมาแล้ว เปิดค้างครับไม่หล่นนะครับนะเป็นกลไกเบาะเปิดค้างไม่หล่นลงมานั่นเองนะครับ นี่คือตัว Forza 350 นะครับของค่าย Honda ซึ่งพรประเสริฐเรา มีแล้วครับตอนนี้มาถึงเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดสนอกสนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ครับ Forza 350 นะครับสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆครับเพียงราคาสดอยู่ที่นะครับ 173,500 บาทนะครับหรือว่าจะเริ่มต้นนะครับเงินผ่อนดาวเริ่มต้นนะครับดาวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 26,100 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยก็ไม่สูงมากนะครับแค่ 7.50 ต่อปีนะครับหรือว่าท่านใดสนอกสนใจอยากจะมาสอบถามก่อนนะครับก็ทักมาใต้คลิปนี้เลย หรือว่าทักมาที่ Line แอดพรประเสริฐหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะสัมผัสตัวจริงครับมาที่พรประเสริฐได้ ทุกสาขานะครับแต่ที่แน่ๆครับ Honda Wing Center ของพรประเสริฐเองมีอยู่ 5 สาขาด้วยกันครับอยู่ที่มุกดาหารสาขาพิทักษ์พนมเขต หรือว่าจะเป็นสาขาชยางกูลนะครับแล้วก็อยู่ที่อำเภอธาตุพนมด้วยเลืองนุกทาก็มีอำเภอโพนทองก็มีครับนี่ฮะหากท่านใดอยากจะสัมผัสตัวจริงมาได้ที่พรประเสริฐ Honda Wing Center 5 ที่ 5 แห่งครับสำหรับวันนี้ครับพรประเสริฐ Channel ของเราขอลาไปก่อนกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ